เมื่อวานนะคะแอดได้ทำคลิปสถิติคลิปความได้เปรียบของไทยกับเนเธอร์แลนด์ไปแล้วนะเพราะว่าไทยจะเจอกับเนเธอร์แลนด์วันแรกนะคะวันอังคารที่ 27 มิถุนายน 2516 ก็คืออังคารที่จะถึงนี้นั่นแหละก็ไปฟังได้นะคะคลิปนี้ไปฟังจะได้เข้าใจนะคะก่อนดูเกมและระหว่างเกมด้วยว่ารูปแบบเกมมันเป็นแบบนี้แนวโน้มมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะที่สำคัญเนเธอร์แลนด์นี่แหละไทยมีโอกาสมากที่สุด วันนี้มาดูโอกาสรองลงมาเท่าที่แอดคิดนะในความคิดเห็นนะคะนั่นก็คือทีมชาติตุรกีนั่นก็คือนัดที่2ค่ะที่ไทยจะเจอในวันที่ 29 มิถุนายน 2566 ถามว่าตุรกีในสนามที่3นี้ไทยมีโอกาสแค่ไหนพูดได้เลยนะคะว่าโอกาสมีมากกว่าสนามแรกและสนามที่2เพราะอะไรพูดเลย เพราะสาววากัสสาวหล่อวากัสเนี่ยไม่มาสนามนี้ ก็ถ้าทุกคนดูอย่างนี้โอกาสมันคือมีมากขึ้นค่ะไม่ได้บอกโอ้โหมีโอกาส 100% 99% ทั้งนี้ทั้งนั้นพูดได้เลยว่ามีโอกาสมากขึ้นกว่าสนามแรกและสนามที่2ที่แต่ละทีมได้เจอตุรกีดังนั้นไทยมีโอกาสมากขึ้นใน2สัปดาห์แรกนะคะต้องบอกว่าตุรกีทำผลงานไว้ไม่หมูเลยนะ8ทีมที่แข่งนะคะชนะไปถึง6ทีมตุรกีแพ้ให้2ทีมเท่านั้นนะคะโดยตุรกีแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาและแพ้กับยักษ์ใหญ่อย่างโปแลนด์ต้องบอกว่าก็ใหญ่ทั้งคู่ทั้งสหรัฐและโปแลนด์และสิ่งที่ตุรกีชนะนะคะก็ชนะเซอร์เบียชนะโดมินิกันชนะแคนาดาชนะเนเธอร์แลนด์รวมไปถึงชนะอิตาลีด้วยโอ้โหต้องบอกว่าก็ไม่หมูจริงๆสำหรับตุรกีแล้วตรงๆนะคะเมื่อมาเห็นแบบนี้ตุรกีชนะเนเธอร์แลนด์ไปก็ต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์นี่แหละค่ะจะเป็นโอกาสที่มากที่สุดของทัพสาวไทยใน2สัปดาห์แรกตุรกีชนะไปถึง6นัดนะคะสาวไทยชนะไปเพียง2นัดเท่านั้นแต่อย่างที่บอกโอกาสและข้อดีของไทยในการแข่งขันสัปดาห์ที่3 1เราแข่งในเจ้าบ้านเราเป็นเจ้าสนามแฟนๆวอลเลย์บอลเข้าไปแห่ให้กำลังใจเชียร์ถึงติดขอบสนามเลยดังนั้นสาวไทยได้เปรียบค่ะอย่างแรกอย่างที่2สาววากัสสาวหล่อไม่มาสนามนี้นี่คือข้อได้เปรียบของสาวไทยและอย่างที่3อย่างที่ใครได้ฟังแอดไลฟ์สดไปนะคะ สาวคาราคูสาวหล่อปีที่แล้วเขาวักใส่สาวไทยไว้ใช่ไหมแล้วเขาก็ได้โพสต์ขอโทษในอินสตาแกรมส่วนตัวเพราะแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยก็ต่างไม่พอใจนะคะว่ามาวักใส่สาวไทยขนาดนี้ได้อย่างไรเขาก็โพสต์ขอโทษในอินสตาแกรมเลยนะคะดังนั้นการที่เขามาเหยียบสนามไทยในสนามที่3สัปดาห์ที่3นี้พูดได้เลยว่า เขาเกร็งขึ้นนิดหนึ่งอ่ะอันนี้คือสิ่งที่แอดคิดนะยังไงก็มีแบบรู้สึกในใจอยู่แล้วค่ะนิดนึงในการที่เฮ้ยเราก็ไม่สามารถวักได้เต็มที่ในสนามไทยเพราะเราก็เคยสร้างเขาเรียกว่าสร้างอะไรดีสร้างวีรกรรมไว้แล้ว นั่นแหละนี่คือข้อได้เปรียบ3ข้อที่แอนรู้สึกว่าเป็นข้อหลักๆที่ไทยมีโอกาสถามว่าสาวไทยรู้แกวของตุรกีมากไหมเราเคยชนะตุรกีปลายปีที่แล้วเองนะคะทุกคนในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกแอดพูดเลยไม่นานนะปลายปีที่แล้วเดือนกันยาเดือนตุลาเท่านั้นนะคะดังนั้นแอดก็เชื่อเลยว่าทางสาวไทยทางโค้ชด่วนทางสตาฟโค้ชก็น่าจะมีจุดเล็กๆจุดที่สามารถเจาะเข้าไปตัดเกมรุกของตุรกีได้ในการแข่งขัน VNL 2023 ในปีนี้ซึ่งระยะเวลาห่างกันไม่มากดังนั้นเชื่อเลยว่าสามารถเข้าไปล้วงลึกถึงตุรกีได้จริงๆแต่ก็พูดได้เลยมันก็มีแต่จริงๆค่ะตุรกีเปลี่ยนโค้ชหลังจากตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นโค้ชแดเนียลเมื่อก่อนได้โค้ชกุยเดนติก็ไม่แน่ใจว่าโค้ชแดเนียลจะเก๋ากว่าหรือมีจุดอะไรเด่นๆให้ตุรกีมาฟาดไทยได้หรือไม่ถ้าถามว่าแดเนียลเก๋าไหมเก๋ามากนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เคยชนะเขาเราก็น่าจะรู้จุดอะไรเขาบ้างแอดพูดเลยถือว่าน่าจะทำได้ดีน่าจะเป็นอีกเกมที่สนุกสนานมากและน่าจะเป็นอีกเกมที่เล่นบอลได้เร็วเล่นบอลสูตรได้เยอะอ่ะรอชมเลยนะคะสำหรับไทยตุรกีถามว่าโค้ชแดเนียลเปลี่ยนมาคุมตุรกีก็น่าลุ้นแต่เราเคยชนะเซอร์เบียมาแล้วตอนนั้นที่โค้ชแดเนียลก็คุมเซอร์เบียอยู่เราก็ชนะมาแล้วดังนั้นเนี่ยแหละถึงบอกว่าสาวไทยได้เปรียบในเวในการแข่งตุรกีนี้ไหมได้เปรียบนะคะมีโอกาสด้วยมีโอกาสมากขึ้นละกันกว่าสัปดาห์แรกและสัปดาห์ที่2เห็นไหมถึงบอกเลยว่ามันมีโอกาสจริงๆนะคะเราเคยชนะเซอร์เบียมาเราเคยชนะตุรกีมาโค้ชตุรกีตอนนี้ก็ไปคุมเซอร์เบียโค้ชเซอร์เบียตอนนี้ก็มาคุมตุรกีดังนั้นโอกาสมีให้เห็นเลยเหนาะๆขึ้นอยู่กับโค้ชทีมชาติไทยแล้วนะคะอย่างโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลค่ะก็ไม่รู้ว่าจะวางรูปแบบเกมยังไงที่แน่ๆรอลุ้นรายชื่อ14คนสุดท้ายที่จะลงสนามไทยนะคะสัปดาห์ที่3นี้การแข่งขันระหว่างไทยกับตุรกีจะเริ่มต้นขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายน 2566 นัดแรก 27 นะคะไทยเนเธอร์แลนด์นัดที่ 2 ไทยตุรกี 29 เวลาเดิมค่ะ 20:30 น.ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง ไทยจะสามารถได้เซตจากตุรกีไหม และไทยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน ตุรกีรอบนี้ไม่มีวากัสนะคะ ที่สำคัญเราแข่งในบ้าน และที่สำคัญทางคาราคูตัวหลักของเขาน่ะก็ถูกโจมตีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็มาดูว่าจิตใจของคาราคูจะเป็นยังไง เพราะว่าถ้าสาวคาราคูนี่หลุดก็คือหลุดเลยนะ แต่ถ้าเธอองลงก็องลงเลยนะคะ รอลุ้นค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง แนวโน้มของเกมจะไปในทิศทางไหนอ่ะเมนเล่าสู่กันฟังได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ค่ะ เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ 3 ค่ะ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วค่ะณอินดอร์สเตเดียมหัวหมากประเทศไทยค่ะ มันแน่นอนนัดนี้ไทยตุรกีพูดเลย